สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วครับวันนี้ เราเริ่มงานในดงเย็นครับ นี่ก้อนอิฐครับ เรากำลัง แกะหินในหมู่บ้านดงเย็นครับ เอาไปเทครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะไม่พลาดคลิปแต่ละคลิปนะครับ ตัก เอาหินไปเทครับ ทำถนนเข้าหน้าบ้านครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะ กำลังตักหินนะครับ แกเอาหินให้พักก่อน ขอบคุณที่เข้า เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับกลับมาอีกแล้วครับสำหรับมือจกสายโหดครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ยอดวิวเยอะๆนะครับ คลิปนี้ลากันก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะไม่พลาดแต่ละคลิปนะครับ นี่ครับกำลังตักเอาหินครับ คลิปนี้ลากันก่อนครับสวัสดีครับ